ของแจกจากบ้านแจมฟิล์มนะคะ ขอบคุณนะคะ คนสวย แจมฟิล์มค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ทำมาฝากน่ารักมากที่สุดในโลกเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะน้องเจี๊ยบนะ มาจากไกลเลยจากกำแพงเพชรเลย ขอบคุณมาก ไอ้นี้มาจาก นู้นเลยเหรอ ใช่ น่ารัก
ยัง
ซ้ำเปียวไม่เอา
ซ้ำเปียวไม่เอาวะ
ไม่เอาอะไรไปจะได้ไม่ซ้ำกัน
แซลมอนไงคิดถึงหลาน เผื่อจะคิดถึงหลานไม่คิดถึงหลานหรอ
เอาตัวเดิมนี่แหละ
หยิบเร็ว
อ๋อมันเป็นพวง
ไม่มีแมวส้มอ่ะ อ๋อ โอเค อ่ะนะ โอเค อ่ะ อ่ะ แมวดาวไม่มีจ้ะที่รัก มีแมวขาว
เฮ้ยโคตรเหมือนแซลมอนเลย
อ่ะ ตัวไหนโชว์ให้หน่อยนะ โอเค โอเค อ่ะ
ตัวเนี้ยน่ารัก
แซลมอนอ้วนกว่า
จ้ะ
ทำไมช่วงนี้ไม่ไลฟ์จ๊ะ
มาจากเออจำไม่ได้ดำสองเหมือนกันค่ะแม่
กวางโจวเลยเหรอคะ โอ้ยน่ารักจัง ค่ะ ไหนอะ
คิดถึงมากคิดถึงมาก ไม่ได้คิดถึงมือกล้องนะคะ คิดถึงน้องแจมค่ะ คิดถึงค่ะ
เอาวิดีโอ